มาแล้วหลักฐานสำคัญ นาทีแตงโมตกเรือ ที่แท้กล้องไม่ได้เสีย วันที่ แปด มีนาคม พลตำรวจตรียิ่งยศ เทพจำนง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า จากพยานหลักฐานในขณะนี้ แนวโน้มทางคดีเป็นการประมาท ทำให้มีความตาย ยังไม่บ่งชี้ถึงการฆาตกรรม อีกทั้งพยานหลักฐานยังไม่ปรากฏว่ามีการใช้ยาเสพติด ทั้งผู้ที่อยู่บนเรือและผู้เสียชีวิตจึงยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่ม และยังรอผลตรวจการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังเกิดเหตุที่พบว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เมื่อเวลา สี่ทุ่มสามสิบสี่ นาที พบภาพจากกล้องวงจรปิดของเรือกลุ่มนายปอ กำลังขับเรือวนหาร่างของแตงโม แต่ตรวจสอบย้อนหลังแล้วกล้องวงจรปิดช่วงเวลาก่อนหน้านี้ สี่ทุ่มสามสิบสอง นาที เสียหาย จึงไม่มีภาพเหตุการณ์ช่วงนั้น พบเพียงกล้องวงจรปิดในช่วงเวลา สี่ทุ่มสิบ นาทีก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ ล่าสุดวันที่ แปด มีนาคม ทีมข่าวได้รับกล้องวงจรปิดมุมเดิมในช่วงเวลาที่หายไป คือเวลา สี่ทุ่มยี่สิบเก้า นาที ถึง สี่ทุ่มสามสิบสอง นาที ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นช่วงที่เรือของปอยังขับวนอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มีเรือขนทรายบังอยู่ จึงไม่เห็นช่วงเกิดเหตุที่แตงโมพลัดตกน้ำ ขณะที่ตำรวจกำลังตรวจหากล้องวงจรปิดจากเรือขนทราย เพื่อที่นำมาตรวจสอบ หลังจากนั้นพบว่ามีเรือของเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือค้นหาแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.